สวัสดีค่ะนักเรียนในส่วนของวิชาการป้องกันการทุจริตนะคะ วันนี้คุณครูจะพานักเรียนนะคะ มาเรียนรู้กันในหัวข้อ STRONG นั่นเองค่ะ คำว่า STRONG นะคะ เป็นโมเดลค่ะ ที่คิดค้นขึ้นมาโดยสำนักงานปปชนะคะ โดยการประยุกต์นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่เก้า มาประยุกต์ใช้ เป็นหลักในการต่อต้านการทุจริตค่ะ เพื่อเป็นการสร้างฐานความคิดจิตพอเพียงในการต่อต้านการทุจริต เป็นพื้นฐานของความคิด รวมถึงเป็นแนวทางในการปฏิบัติงานและการพัฒนาหน่วยงานต่อไปค่ะ เราก็จะเรียนรู้เกี่ยวกับการต่อต้านทุจริตนะคะ ซึ่งในปัจจุบันนี้มีการทุจริตในหลากหลายรูปแบบ เดี๋ยว เราจะไปทำความรู้จักกันนะคะ คำว่า STRONG นั้นมีความหมายว่าอย่างไร โดยคำว่า STRONG นะคะ เด็กๆ จะประกอบไปด้วยตัว S ตัว T ตัว R ตัว O ตัว N และตัว G ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูความหมายในแต่ละตัวกันนะคะว่ามีความหมายว่าอย่างไรบ้าง สำหรับตัวแรกค่ะ ตัว S ค่ะ มาจากคำว่า sufficient ค่ะ แปลว่าความพอเพียงนะคะ ซึ่งในที่นี้เราหมายถึงการน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้เป็นหลักความพอเพียงในการทำงานค่ะ และเป็นการป้องกันการทุจริตอย่างยั่งยืน ตัวที่สองค่ะ ตัว T ย่อมาจากคำว่า transparent นะคะ แปลว่าความโปร่งใสค่ะ ในที่นี้เราจะหมายถึงการปฏิบัติงาน การทำงานบนฐานของความโปร่งใส สามารถตรวจสอบได้ตามหลักข้อปฏิบัติ ระเบียบ กฎหมาย ด้านความโปร่งใสนั่นเองค่ะ ตัวที่สามค่ะ ตัว R ย่อมาจากคำว่า realize นะคะ แปลว่าการตื่นรู้ ซึ่งในที่นี้เราจะหมายถึงมีความรู้ ความเข้าใจ และตระหนักถึงรากเหง้าของปัญหาของการทุจริต ความตื่นรู้จะบังเกิดขึ้น เมื่อเราพบเห็นสถานการณ์ที่เสี่ยงต่อการทุจริตนั่นเอง ตัวต่อมาค่ะ ตัวที่สี่คือตัว O ย่อมาจากคำว่า onward ค่ะ แปลว่าการมุ่งไปข้างหน้า ซึ่งในที่นี้เราหมายถึงการมุ่งพัฒนา และการปรับเปลี่ยนตนเองนะคะ ให้มีแต่ความเจริญก้าวหน้า บนพื้นฐานของความโปร่งใส ความพอเพียง และร่วมสร้างวัฒนธรรมสุจริตค่ะ ตัวที่ห้าค่ะ ตัว N ย่อมาจากคำว่า knowledge ค่ะ แปลว่าความรู้ ซึ่งในที่นี้เราหมายถึงการพัฒนาองค์ความรู้อย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้เท่าทันสถานการณ์การทุจริต การนำความรู้ไปใช้ วิเคราะห์ และประเมินสถานการณ์การทุจริตได้ค่ะ ตัวสุดท้ายค่ะ ตัวที่หก ตัว G นั่นเอง ซึ่งย่อมาจากคำว่า generosity ที่แปลว่าความเอื้ออาทรค่ะ ในที่นี้เราจะหมายถึงการมีเมตตา มีน้ำใจต่อกันนะคะ บนพื้นฐานของจริยธรรมค่ะ มีจิตพอเพียง ไม่เอื้อต่อการรับหรือการให้ผลประโยชน์ต่อพวกพ้องที่มาของการทุจริตนั่นเองค่ะค่ะ ตัวอักษรทั้งหกตัวนะคะ ของคำว่า STRONG ค่ะ เป็นคำย่อที่นักเรียนนะคะ จะต้องทำความรู้จักไว้ค่ะ ในการต่อต้านการทุจริต ซึ่งเราจะไม่ทนต่อการทุจริตในทุกรูปแบบนะคะ ส่วนใบงาน ตัวอันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ ที่คุณครูให้ได้นักเรียนไปทำเป็นการบ้านนะคะ เด็กๆอย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลแล้วก็เลขที่มาให้คุณครูนะคะ โดยคำสั่งก็จะให้นักเรียนนะคะ เขียนรูปแบบสตรองจิตพอเพียง การทุจริต ด้านการใช้น้ำและการใช้ไฟ ลงในช่องว่างให้ถูกต้อง เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันค่ะว่าเขียนว่าอย่างไรค่ะ คุณครูยกตัวอย่างมาให้นะคะ เกี่ยวกับการใช้ไฟค่ะ เราจะไม่ทนต่อการทุจริตในการใช้ไฟอย่างไร ข้อแรกที่คุณครูยกตัวอย่างมานะคะ ก็คือ การที่ไม่ใช้ไฟในที่ทำงานชาร์จแบตรถยนต์ส่วนตัว เด็กๆเคยเห็นไหมคะ เราจะไม่ใช้ไฟนะคะ ชาร์จแบตรถยนต์ส่วนตัวค่ะ หรืออีกตัวอย่างหนึ่งค่ะ เราจะไม่นำอุปกรณ์ไฟฟ้าส่วนตัวมาชาร์จในที่ทำงาน เป็นการทุจริตในที่ทำงานนะคะ ต่อมาเป็นตัวอย่างของการไม่ทุจริตต่อการใช้น้ำนั่นเอง คุณครูนะคะยกตัวอย่างมาให้เด็กๆว่าไม่ใช้น้ำที่ทำงานล้างรถส่วนตัว ซึ่งส่อถึงการทุจริตในการใช้น้ำนั่นเอง หรืออีกหนึ่งตัวอย่างนั่นก็คือ อันนี้คุณครูเขียนซ้ำนะคะ ไม่ใช้น้ำที่ทำงานซักเสื้อผ้าส่วนตัวค่ะเด็กๆ จะสังเกตเห็นได้ว่าเราจะไม่ใช้ไฟฟ้าและไม่ใช้น้ำประปา ของสถานที่ทำงานหรือสถานที่ส่วนรวมเพื่อทำประโยชน์ให้แก่ตัวเองนะคะ ถ้าเราใช้ไฟฟ้าหรือว่าใช้น้ำเนี่ยเพื่อประโยชน์ต่อตัวเอง จะเป็นการทุจริตส่อทุจริตในทันทีค่ะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างการบ้านนะคะ ที่คุณครูยกตัวอย่างให้เด็กๆเขียนนะคะ ให้เด็กๆไปหาเพิ่มมาอีกสองข้อนั่นเองคิด เด็กๆคิดว่าเราจะไม่ใช้น้ำทำอะไรส่วนตัว เราจะไม่ใช้ไฟทำอะไรส่วนตัวนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะคะ เด็กๆอย่าลืมทำการบ้านมาส่งคุณครูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็มีเพียงเท่านี้ ไปแล้วค่ะเด็กๆ